สวัสดีค่ะ ราศีธนูที่รักนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนเมษายน ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก เรื่องราวโดยรวมนะคะ ว่าดูสิคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ หัวข้อนี้ใหม่จริงๆนะคะ อยากให้ทำต่อไหม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย ราศีธนูวันที่ยึดตามแบบตะวันตกค่ะ แต่สามารถรับชมควบคู่ได้ทั้งลัคนาราศี ดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ เรื่องราวนะคะ การอ่านเหมือนเดิมนะ เป็นการอ่านโดยรวม รับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง ผู้อ่านย้ำทุกครั้งนะคะว่าเรื่องราวนะคะ สามารถรับชมได้ทั้งไทยตะวันตกนะคะ รับชมควบคู่ได้ค่ะ ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ไม่แน่ใจว่าพูดไปหรือยังนะ พูดอีกรอบหนึ่ง <laughs> เอาละค่ะ ราศีธนูจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละ King of Water ข่าวดีการสื่อสาร เรามาดูกันต่อเลยนะ เอาละ Eight of Fire และ Love โอ้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ Four of Air เอาละค่ะ King of Water อยากจะบอกอะไร King of Water อยากจะบอกอะไรคะ Eight of Swords Ace of Fire อยากจะบอกอะไร เพราะขึ้นสองที่เลย Four of Swords Love อยากจะบอกอะไรคะ Nine of Coins ขยาย Eight of Swords ค่ะ ขยาย Eight of Swords ได้แล้ว Two of Cups เอาละค่ะ Princess of Cups ใครบางคนที่กำลังเฝ้ารอคอยคำตอบอยู่เนาะ เช่นว่าเมื่อไหร่จะได้เจอคนที่ใช่ เมื่อไหร่จะเจอคู่แมทช์ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ และเมื่อไหร่ จนทำให้เกิดความเครียดขึ้นมา Energy ออกมาบอกว่าเดือนเมษายน ถ้าคุณสามารถเคลียร์ความกังวลตรงนี้ได้นะคะ King of Water และ Two of Cups อาจจะมีชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ซึ่งเป็นมี Energy ของ Soulmate นะคะ เข้ามาในชีวิตคุณก็เป็นไปได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ บางท่านรอคอยคำตอบ อึดอัดไม่สบายใจมานานเนาะ บางท่านเป็นฝ่ายให้มากเหลือเกินในเรื่องราวของความรัก ในช่วงเดือนเมษายนคู่ของคุณก็จะมีการ take action มากยิ่งขึ้นละค่ะนะ คู่ไหนที่ไม่ชัดเจนจะมีการ take action พูดคุย balance ความสัมพันธ์ให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้น ถามหา new love ถ้าอย่างที่บอกนะคะ หยุดมองหา หยุดคิด หยุดเครียดได้เมื่อไหร่นะคะ เอจี้ออกมาบอกว่าคุณก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอ soulmate อันนี้เป็น soulmate connection ด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่าง โชคชะตาอะไรบางอย่างที่นำพาให้คุณได้พบเจอใครบางคนที่เป็น soulmate ของคุณด้วย เรื่องงานนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานนะ Eight of Fire เตือนคู่กับ Four of Swords อย่าเพิ่งเปลี่ยนงาน อย่าเพิ่งขยับขยาย ให้รอดูสถานการณ์ไปก่อน เรื่องเรียนด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงเวลานี้บางท่านรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ได้ออกไปทำงาน ไม่ได้ออกไปเรียน กลัวว่าทุกอย่างมันจะแย่ลง ขอให้หยุดอยู่กับที่ทำใจให้สบาย แล้วก็มองหาทางออกใหม่ๆที่คุณถนัด เพื่อที่คุณจะได้มีช่องทางอะไรใหม่ๆในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเพื่อตัวคุณเอง Four of Air ออกมาสองครั้งแล้วนะคะ มันคือการหยุดคิดทบทวน หาช่องทาง หาหนทางอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องความรักบางท่านอาจจะเครียดเนาะ คู่ไหนนะคะ ที่รู้สึกว่ามันเริ่มเริ่มที่จะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างมา อย่าเพิ่งคิดไปไกลเกินตัว คิดถึงหนทางแก้ปัญหาเท่านั้น เพราะคุณอาจจะมีข่าวหรืออะไรบางอย่างมากระทบทำให้คุณรู้สึกว่าอาจจะหวั่นไหวแทนที่จะอารมณ์ขึ้น หยุดอารมณ์ขึ้น หยุดเครียด หยุดโกรธ หยุดโทษตัวเองด้วย ให้มองหาทางออก ให้หาเหตุผลหรือหนทางที่จะทำให้คุณออกจากความรู้สึกไม่สบายใจตรงนี้ไปซะนะคะ Love Nine of Coin นะคะ คุณจะได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขารักแล้วก็ห่วงใยคุณมากยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะได้อยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น บางท่านจะมีการเปลี่ยนแนวทางนะคะ จากธุรกิจส่วนตัวเป็นร่วมหุ้นร่วมทุนกับคนในครอบครัวแล้วมันจะเกิด แล้วก็จะเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะ จะเกิดการแบ่งปันผลกำไรที่ลงตัวนะคะ แล้วก็จะสร้างกำไรสร้างรายได้ให้คุณสามารถที่จะเก็บหอมรอมริบได้ เรื่องงานผู้อ่านมองดูบางท่านในช่วงนี้อาจจะต้องไปเริ่มงานทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวด้วยนะคะ อาจจะเครียดกังวลบ้าง อาจจะเกรงใจมีปัญหาอะไรไม่กล้าเคลียร์ เคลียร์ได้แต่ Energy Four of Swords ขึ้นสองครั้งว่าให้ใช้เหตุใช้ผลนำทางมากๆในช่วงเดือนนี้ ควบคุมอารมณ์ให้ดี ระมัดระวังอารมณ์ให้ดี อย่าขึ้นขึ้นลงลงเหมือน roller coaster มันจะทำให้เสียการใหญ่ แทนที่จะได้เจอสิ่งดีๆ มันก็เหมือนกับว่าช้าลงหรือว่าสิ่งดีๆที่ควรจะได้รับเต็มที่นะมันอาจจะได้รับน้อยไปหน่อยนะ ระวังแค่ตรงนี้นะคะ Prince of Cups คุณมองหาความ perfect มองหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะอยู่ในมือคุณอยู่ใกล้ตัวคุณก็ได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าว่างงานช่วงนี้ลองมองหาอะไรที่คุณรักคุณชอบและลงมือทำดูนะคะ หรือนะคะถ้ารู้สึกว่าคนที่ คุณรู้สึกว่าใช่เมื่อไหร่จะเจอสักทีลองดูว่าถ้าใครเข้ามาคุยกับคุณเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเริ่มต้นเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนนะคะลองเปิดใจคุยอาจจะพัฒนาเป็นคนที่ใช่ด้วยก็เป็นไปได้ Princess of Cups ยังออกบอกว่าทุกอย่างที่คุณรอคอยที่คุณคิดอยู่ในใจมันสำเร็จแน่นอนตัวคุณจะต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีทีเดียวล่ะนะคะมันจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะแต่บอกเลยว่า Energy ของ Soulmate Connection มาเร็วมาแรงมากโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงินอาจจะได้เรื่องงานเรื่องเงินจากคนที่รักนะคะได้คนที่รักคนในครอบครัวให้การอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลคุณด้วยสำหรับบางท่านเอาล่ะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ หวังว่าคงจะเป็นแนวทางอะไรให้ได้บ้างนะ Romance Angel ค่ะอยากจะบอกอะไรคุณ Worth waiting for มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยค่ะ เอาละ Deception ค่ะมองสถานการณ์ให้ออกด้วยนะคะ Love Keep an open mind เอาละฝากถึงเรื่องความรักอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะคุณเป็น Queen of Cups มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยคุณได้เจอ Soulmate ของคุณนะคะในช่วงเดือนนี้ อย่าหยุดที่จะคิดอย่าหยุดที่จะเชื่อแล้วก็ขอในสิ่งที่คุณต้องการโดยเฉพาะในเรื่องราวของความรัก Keep an open mind นะคะ คนในครอบครัวของคุณหรือคนที่คุณรักเนี่ยจะให้การสนับสนุนคุณนะคะโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงินในช่วงเวลานี้ดังนั้นถ้ามีอะไรเปิดอกเปิดใจคุยกันอาจจะมีความต่างกันบ้างทางความคิดแต่ถ้ามีเหตุมีผลทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ Energy Ace of Fire กับ Deception มีอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะหาคนพูดคุยหาคนให้คำปรึกษาหาคนคอยให้คำแนะนำด้วยเพราะมันจะทำให้คุณเครียดสะสมเครียดสะสมมันคืออ่า negative vibration มันจะทำให้คุณดึงดูดแต่สิ่งที่คุณเครียดเครียดแล้วก็คิดถึงนั่นแหละเกิดขึ้นเหมือนโดมิโนเลยนะทีนี้พยายามนะคะวางความกังวลลงแล้วก็มองหาช่องทางใหม่ๆเหนื่อยนักพักก่อนค่ะไม่ใช่เรื่องที่ผิดเหนื่อยนักพักก่อนเพื่อตั้งสติตั้งใจเตรียมกำลังกายใจให้พร้อมเพราะมันคุ้มค่าเหนื่อยมันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยในทุกๆเรื่องอยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ Archangel อยากจะบอกอะไรราศีธนูที่รักของผู้อ่านเอาล่ะ Ask Your Angel ขึ้นเลยนะคะมีอะไรก็อย่าลืมขออย่าลืมบอกอย่าลืมพูดคุยกับตัวเองนะคะก่อนนอนพูดถึงสิ่งที่คุณต้องการกับจิตใต้สำนึกอะแล้วมันจะดึงดูดหนทางช่องทางผู้คนอย่างไม่น่าเชื่อผู้อ่านบอกเลยนะคะอย่างไม่น่าเชื่อนะคะเช่นนึกถึงเรื่องนี้แบบลอยๆขึ้นมามันคงจะดีนะถ้ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าได้เจอสิ่งนี้วันรุ่งขึ้นได้เจอเลยนะคะมันเป็นกฎของจิตวิทยาที่เรานะคะโฟกัสไปที่เรื่องไหนเราก็จะพบเจอหรือว่าดึงดูดไปเจอสิ่งต่างๆเหล่านั้นและอย่าลืมลงมือทำด้วยนะ เอาล่ะ perfect timing ออกมาบอกว่าเมื่อถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมทุกอย่างลงตัวแล้วแล้วก็นะคะ อะไรอะไรก็จะสำเร็จได้นะคะ คุณจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆนะคะ คุณจะมองเห็นผู้คนมากมายที่เขาพร้อมที่จะช่วยคุณ เอซี่บอกว่าอย่าลืมนะคะ หาคนให้คำปรึกษาแล้วก็ขอความช่วยเหลือได้นะนะ บางครั้งสู้คนเดียวมันก็หนักมันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะแต่ว่า worth waiting for ยืนยันตรงนี้อย่าลืม ask your angel นะคะจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ angel พร้อม support คุณเสมอในช่วงเดือนนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปนี้เดือนหน้าเลย ถ้ายังอยากจะให้มีต่อคอมเมนต์มาเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะที่รัก